สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ทอยสตอรี่Z นับโดยวันนี้ผมมีเทรนระยำมาหนึ่งนะที่ผมเนี่ยอยากทำมานานมากแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่กล้าทำเพราะผมกลัวคนดูในช่องด่ากลัวเด็กในเซิร์ฟด่าเอานะแต่ว่าวันนี้ผมได้การอนุมัติจากแอดมินมานะถ้าผมเนี่ยไปแกล้งใครจนของระเบิดของแตกเขาพร้อมที่จะชดให้ผมแล้วก็จะแถมให้เด็กในเซิร์ฟที่โดนผมแกล้งด้วยวันนี้ผมก็เลยจะจัดให้แบบเต็มที่แล้วก็จัดหนักซะหน่อยนะครับโดยวันนี้ผมจะมาเล่นเดฟล่องหนตลอดเวลาโดยที่ผมเนี่ยจะไม่โชว์ตัวเลยนะครับแล้วก็จะไล่ยิงเด็กในเซิร์ฟแกล้งเด็กในเซิร์ฟนะแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นให้เขาหัวร้อนนะเอาง่ายๆแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากตามผมมาเล่นนะครับก็สามารถไปโพสในกลุ่มเพื่อตามผมมารับของได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่เป็นสายเทพทูนะครับก็สามารถมาเติมพวกยศพ่อค้าได้เพื่อเป็นพ่อค้าขายของนะครับส่วนใครที่แบบกูไม่ได้แบบเกิดมาเป็นพ่อค้าครับแต่กูเก่งกูเน้นยิงก็สามารถมาเติมโปรโมชั่นหรือว่ามาดูโปรโมชั่นได้นะครับของโปรโมชั่นก็น่าจะประมาณนี้แต่ถ้าใครที่เป็นสายฟาร์มนะครับก็อันนี้ผมน่าจะเคยแนะนำไปแล้วมั้งเรื่องพวกบอส MVP นะครับซึ่งเซ็ตไซส์แม่งก็ราคาพันกว่าถ้าใครดวงดีได้ไปก็ยิ้มแป้นส่วนนี้ก็แชร์กลุ่มแล้วก็อันนี้ของตามน่าจะเราเคยรีวิวไปหมดแล้วล่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนของใหม่นะครับซึ่งวันนี้ผมขอเริ่มเทระยำเลยละกันนะครับซึ่ง ปกติผมไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่เพราะผมกลัวคนด่าเนาะแต่เซิร์ฟเวอร์มีดเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วว่าคนที่เล่น WarZ เนี่ย มึงเอามีดมาฟันกันเนี่ยมันสนุกตรงไหนอะกูอยากรู้ฮะ มึงเล่นเกมยิงปืนนะมึงไม่ได้เล่นเกมแบบศึกจอมยุทธอะเอามีดมาดวลกันช่องแช่งช่องแช่ง ถ้างั้นเราก็ต้องไปตบพวกเซตพันสินะ วันนี้ขอแบบ ถ้าผมทำอะไรหนักไปก็ต้องขออภัยนะแต่ถ้าเบาไปก็มาด่ากูอีก พอบอกสุดแล้วพอทำไม่สุดก็โดนแม่งด่าพี่ภูมิพอมึงบอกว่ามึงจะแกล้งเด็กในเซิร์ฟแบบสุดๆพอถึงเวลาจริงมึงก็ไม่ทำนั่นไง แล้วพอกูทำสุด พอกูล้มคนด่ากันลืมบอกเฮ้ไอ้เหี้ยภูมิมึงไปแกล้งเขาลองนึกสภาพว่าเป็นมึงบ้างสินี่ไงโดนยับ ฟาร์มบอส PVP เฮ้แกล้งเด็กฟาร์มเลยละกันแต่ว่าตอนแรกอะคนอยู่ในเซิร์ฟ PVP แบบเล่นเซตพันเยอะมากแต่ว่ากูเปิดคลิปไม่ได้สักทีไงครับน้องๆ แต่ว่าตอนนี้เปิดได้ละคิดได้ละ ว่าจะเปิดคลิปยังไง กูบอกรายการฟาร์มของมึงพวกมึงจะไม่ได้เป็นสุขแต่กูยังไม่เปิดกล่องเลยขอเปิดกล่องก่อนละกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ปึ๊บปึ๊บ ซึ่งแอดมินบอกว่าของในกล่องเนี่ยได้ของดีเยอะนับคือแบบ เนี่ยครับลืมเลย S บวก S ธรรมดา S ชิว ชึบชึบโอ้โห มี S บ้างไหมเนี่ยฮะแอดมินหรือว่ากล่องนี้มีแต่ S อันนี้กล่องตัวละครหรือเปล่า กล่องสุ่มตัวฟาร์มอ๋อ12กล่องโอ้โหผมหวังว่ามันจะได้ตัวที่แบบโคตรยากนะใน12กล่องเนี่ยเพราะ12กล่องเอาจริงๆนะน่าจะฟาร์มนานพอสมควรอุ้ยยากมา1 2 3 4 อุ้ยถือว่ายากออกเยอะพอสมควรนะ4ตัวจาก12กล่อง ก็ถือว่า rate กลางๆนะถือว่าไม่ได้ปรับจนแบบหูยากมาก แต่ว่าตัวยากมากน่าจะออกยากจริง มึงไม่ได้ฟาร์มเป็นสุขหรอกครับถ้ามีคนอย่างกูอยู่นี่ มึงคิดว่ามึงมาปิกนิกกันหรอมานอนยิงพี่มานอนยิงบอสกันแบบเนี้ยเฮ้ถ้าเขาดีล่ะไอ้เป็นคนเลวให้ก็ได้ นี่ไง อึ๊บ นี่เดี๋ยวผมแบบ ตึ๊บแล้วผมก็ฟอร์มเนียนโชว์ตัวชับ เอ้า ไอ้เฮียโชว์ตัวไม่ได้เลย อะไรอ่ะผมโชว์ตัวไม่ได้ครับมาฟัก โอ้โหพอตัวโคตรแรงเลยเฮียกูเซ็ตพันนายน้อง โอ้โห เอาแล้วถ้ากูโชว์ตัวไม่ได้ทำไงอ๋อมันกด home นี่หว่าโชว์ตัว นี่ปุ๊บเราต้องทำงี้ กด home มาชึบ เนียนกึบเนียนกึบเก็บช็อปช็อปชึบชึบชึบ เซตเองถือว่าพี่ขอนะน้องรัก
เฮ้ยพี่ดักฟาร์มไหมอ่ะ
พี่หิวไง
พี่ชายดักฟาร์มไหมอ่ะ
ดักฟาร์มมันเป็นอะไรอ่ะฮะ ดักฟาร์มมันเป็นอะไร ฮะ มันบอกดักฟาร์มไหมอ่ะมึงดักฟาร์มแล้วมึงไปทำไมฮะเขาไม่ได้เรียกดักฟาร์มครับเขาเรียกว่า warp มายิงอย่างเงี้ยดักฟาร์มมันยังน้อยไป มันอยู่ไหนอีกวะ นี่ไงกูขอหน่อยละกันนานๆจะเอ้ยขอไปเก็บของไอ้ที่ย้ายเมืองเลยบอกไม่ไหวแล้วเยี่ยมแม่งยิงกูจากไหนก็ไม่รู้กูไม่อยู่แล้วเมืองนี้ มึงจะไปเมืองไหนมึงจำกูไว้นะ กูอะไปได้ทุกที่มึงจำกูไว้จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ครับพี่ชายจ้าเอ๋จ้าของไม่มีกูขอดักฟาร์มหน่อยละกัน วู้ฮู้ ไอ้เหี้ยเอ้ยไปแกล้งเขาเกินอันนี้บอกกูยังตามหาของกูอยู่หรือว่ามันเปลี่ยนที่ฟาร์มมาดูดิ เอ้ไอ้หนูเองไปไหนอะ พ่อมารับเองนะลูก นี่ไงมึงมามอบกูซะดีๆ
โอ้พี่
<laughs> พี่อะไร
ไปเปล่า
พี่อะไร
ใครอ่ะ
กูลูกคนเล็ก
ใครวะ
เออว่ะไอ้เหี้ยกูลูกคนเล็กต้องมีพี่ดิ
โอ้พี่ผมมาทำคลิปให้เขาโอ้พี่มาดักฟาร์มโอ้โห
เออว่ะ ทำอะไร ทำอะไร
ดักฟาร์มแบบนี้เลยเหรอ
เออใช่แบบนี้แหละ มันจะทำแบบไหนล่ะน้องนี่กูวิ่งเร็วโชว์ด้วย กูวิ่งเร็วโชว์ด้วยแต่ตอนแรกอะพี่ดักฟาร์มหลังๆแกเป็นไอ้เฮียยิวไอ้เฮียภูมิอะเฮ้ยเห็นชื่อไอ้ตัวนี้คือมีเซตพันผมบอกให้ผมจำได้เดี๋ยวมึงเจอกูกูขอเทระยำหน่อยละกัน วันนี้กูออกล่ากูเหมือนเสือหิวโหย นี่มันไม่เอาของใหญ่มาปะวะทุกคนหรือมันเอามาแต่ว่าผมจะพยายามเล่นแบบเนียนๆครับโดยที่ว่าผมจะยิงเขาตายปุ๊บแล้วผมก็จะเปิดล่องหนไปเก็บของแบบเนียนๆนะครับห้ามคิดว่าเขาเนี่ยโดนผู้เล่นธรรมดาฆ่านะครับไม่ได้โดนแอดมิน แต่เด็กสองตัวนั้นมันรู้แล้วแหละมีคนเฮี้ยฆ่ามัน แต่ไม่ใช่ผมนะผมเป็นคนดี ไอ้หนูไอ้จะไปไหนอ่ะเอ็งรู้ไหมว่ามีคนกำลังเป็น FC ตามติดเอ็งอยู่ ขึ้นมาถูกตึกซะด้วย มึงรู้ปะเนี่ยว่ามึงกำลังจะตายมึงรู้ไหมชีวิตมึงอ่ะ มันกำลังถึงจุดโอ้โหลงไปอย่างนั้นกูบอกเลย มึงรู้ไหมว่าชีวิตมึงกำลังถึงจุดสิ้นสุด ไอ้เหี้ยเฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย มันคิดอยู่ว่าผมยิงมาจากไหน แต่กูยิงมาจากตรงนี้เว้ยมึงคิดไปเอง ขุยมาเอาค้อนมาด้วยว่ะทุกคน ผมรอมันนิ่งก่อน ถ้าไม่นิ่งมันยิงยากนะไอ้ล้อขัวเนี่ยกระโดดเหี้ยอะไรกระโดดเหี้ยอะไรครับ
เอ้ยอะไรอะไรอะไรยิงกลัวกลัวไม่เอาไม่อยู่แล้วผีหรอกไอ้เหี้ย
กลัวกลัวกลัวไม่อยู่
เออปืนเอ้าปืนอะไรอ่ะ เจ้าหนเหรอ
ล่องหนเหรอ มันยิงมึงมาจากทุกสารทิศแต่มึงรู้ว่าเปล่า ฮะตายดิขี้ อุ้ย ขี้ไม่ออกเลยอ่ะ ขี้ออกหน่อยกูอยากฆ่ามันหุยเอ้ยไม่เป็นไรครับแต่บอสเทอมนี้ตีแรง หุยมันเซ็ตพันเหมือนกันครับโอ้โหหิว กูหิวเลย กูหิวเลย กูหิวเลยเซ็ตพันฟรีสปอร์ตไอ้เหี้ย เดี๋ยวค่อยไปขอชดโอ้โหบอสลืมเล็ก เดี๋ยวไปขอชดเอานะหนุ่ม วันนี้พี่ขอเอาเซตพันไปแบบกินเหล้ากินยาหน่อยละกันนะแต่ผมไม่กินนะเหล้ายา
เฮ้ยพี่ภูมิไก่เก็บไก่เก็บพี่เฮ้ย
โอ้โหมันมาทั้งแคน
ภูมิไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยโอ้เฮ้ยพี่เมลเหรอ
ไอเด็กเฮียไอเด็กเฮียสองตัวมึงจะมาเก็บของเหรอ
เรียบร้อยในไงเมียอ๋อนี่ไงเฮีย
นี่ไงกูเอง เดี๋ยวผมจะแก้ไม่คืนนะผมจะแก้ไม่คืน บอกว่าไม่มีโอ้โห มันมาเยอะมาก เอ็งมาอะไรขนาดนั้นน่ะ เอ็งมาปิกนิกก็เปล่า อะ ชมนุ่งขอนอ้าวฟันไม่ได้
ไหนอะเทวดามาที่ยิงโผล่ดิเทวดา
ไหนอะ ไหนอะเทวดา <laughs> นี่ไงมึงอยากรู้ไหมเทวดาเป็นยังไง งง อยู่ดีเพื่อนตาย
โอ้ยยิงไม่เข้าโอ้เอ้าไม่เอาโอ้โหมันเก็บหมดไปดิเฮียพี่บอสชอบแรงบอสบอสยิงบอสตบมันบอสตบมันเว้ย
อะ โอ้โหไปดิพี่ อุ้ยบอสตีแรงจริงนี่อะปั่นป่วนปั่นป่วนนี่ไงตายอีกหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โกโก้กลัวเอ้ยสองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้ไอ้เด็กสองตัว
ไปแล้วกูไปแล้ว มึงเรียก
กูจะฆ่าเพื่อนมึงหนึ่งคนละกันถือว่าเป็นการไว้ชีวิตเองสองคนแต่ผมว่าเขาไม่กล้าดิสผมจะไปยิงไม่ให้มันดิสนะครับ ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ Mark of God นี่ไงแขนแดงมึงจะไปไหนหนูไอเด็กฟาร์มสองตัว โอ้โหไอ้นี่มันไม่ค่อยหิวเลยนะไอเอดีเนี่ย เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอเหยื่อแล้ว ผมเจอเหยื่อแล้วมันเอาของกลับมาครับ มาของกลับมา แต่คิดไปคิดมาก็สงสารเด็กเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าทำไม่สุดก็จะโดนคนดูกูด่าแต่ทำสุดเกินไป ก็ดูเฮี้ยเหมือนกันน่ะ แต่ถ้าเราจะเฮี้ยแล้วเราต้องเฮี้ยให้สุด ความคิดนี้มันเป็นความคิดของคนที่เฮี้ยเท่านั้นจริงๆเลยว่ะฮะคนดีๆครับ ไม่ต้องกลัวนะใครที่โดนผมแกล้งทักไปหาแอดมินได้เลยแล้วแอดมินจะแถมของให้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปบอกแอดมินให้ว่าแอดครับ แถมให้เด็กๆที่น่ารักในช่องผมหน่อยแต่ถ้ามึงไม่ดูคลิปนี้มึงก็ไม่ได้ของคืนนะเนี่ยไอ้หนุ่ม จึ๊บเฮ้ย อันนี้ไม่รู้ภาษาเราดูชื่อไว้ก่อนตูมเก็บของ ปะไอ้นี่น่าจะได้ของแถมเยอะจัดอะแม่งโดนฆ่าสองรอบอะชีวิตแบบน่าสงสารอะ แต่กูน่าสงสารตัวเองนะ
ฟาร์มของกูดีๆกูว่าโดนดักฟาร์ม
นี่ กูฟังของกูดีๆว่าโดนดักฟ้าแป๊บนึงมันอยู่ไหนวะไอ้ตัวพูดอะ
ผมมาทำคลิปให้เขาพี่ก็ยังจะแกล้งผมอีกเนาะใครวะ
โอ้สภาพโอ้โหทำคลิปไอ้เหี้ยสภาพมึงอะนะ
เดี๋ยววะ
พี่เบลหรือพี่บูมวะ
ทำคลิป เฮ้ย
เดี๋ยว
เห็นละเห็นมาละมาอยู่ใกล้เราเลยยังอยู่ตรงนี้แหละ
ดี กูเห็นไปละ <laughs> หวาดระแวงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไม่โผล่ตัวดิโผล่ตัวสองสองดิ
โอ้ตัวสองสองอะไรอ่ะเอ้ยมันได้ยิงใครอ่ะดูดิ
โอ้ ยเหี้ยผมไม่โผล่ตัวโอ้
นี่ไงเพื่อนมึงตาย กูเก็บเพื่อนมึงตายปุ๊บกูเก็บกูหิวเซตเอ้าของเต็ม
ยิงก็ไม่เข้าให้โอ้นี่ไงนี่ไงนี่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 เก็บของชิวเลย
อ่ะ แลกกับเซต 50 อ่ะถือว่าแลกกัน โอเคไหม ถือเป็นข้อแลกเปลี่ยน กูเอาของ50 ที่มีราคาแพงไปแลกราคาถูกอ๋อบอสมา
โอ้ยิงก็ไม่พี่ภูมิโอ้สนุกเหรอวะพี่ภูมิโอ้อุ้ยชี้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 บอลมา
อุ้ยเชี่ยบอสมายิ้โอ้
อุ ย อุ้ย
ยโอกาสที่เราจะได้เซตพัน มันมาถึงละ ไอ้เหี้ยเพื่อนมันเก็บครับทุกคน ไอ้กูแตก ไอ้เหี้ยบอสตีแรงครับทุกคนไอ้เหี้ยกูแตก กูเสกบอยตัวนี้ได้มาไว้ซะเลยเซตพันกู มาฝาก ไอ้เหี้ยของกู
เฮ้ยเดี๋ยวมันจบตายอ่ะ
กูมีเซตเดียวกูมีเซตเดียว เอาของกูคืนมาเด้อไอ้เหี้ยเอ้ยจะมาแก้เขาตัวบอสตีตาย แป๊บนึงนะ เซตพันโอ้ย ไม่น่ากลัวจริงว่ะ เดี๋ยวมึงนะผมเสกบอสได้วะ
พี่ชาย
เอ้า เซตพันกูเซตพันกู ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวละครเฟ้อพอดีตัวละครฟาร์มอ่ะไอ้เหี้ยลืมเลย อุ้ยมันเป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ยบอส
ไอ้ยิงพี่คิงพี่น้องเหรอ
ถือว่าพี่ขอได้มุ้ยถือว่าพี่ขอได้มุ้ยพี่ขอกลับไปเก็บของพี่ก่อน
กูตายกูตายกูตายผมใจ เออไปเลยก็กลัว
โอ้ยเหี้ยแม่งตีกู มันทำกันเกินไปเปล่า โอเคผมยังได้ปืนมาคืนมาอยู่ ตัวละครกูลืมเลย ตัวละครกูลืมเลยที่แตก ไอ้เหี้ยโดนแอดมินด่าอีก
ไอ้เจ้าแม่งบอสวิ่งวิ่งขึ้นบันไดมาโคตรเท่อะโอ้ยสัส
อย่าตีกูอย่าตีกูไอ้เหี้ยบอสนรกไอ้สัตว์เอ้ย
พันระเบิดแล้วอ้าวบอสข้างล่างเต็มเลย
โอ้ยบอสมันอยู่ข้างล่างเว้ยกูเสกไว้
ฮัลโหล
ไม่ต้องกลัวใครเอาของ มันต้องผ่านบอสกูไปได้ก่อนโอ้ย เชี่ย โอ้โหมันอยู่นี่เฮ้ยลูกกูทับก๊อตก่อนเลยไอ้บอสเหี้ย ไอ้สัตว์
ไอโยระวังไอโยระวังระวัง
เอาไปเลย20 ตัว
นั่นไงโอ้โหยังมาเสกบอสฆ่าคนไอ้เชี่ยภูมินี่คนตีนนะเฮ้ย
หำลืม
ไอ้เหี้ยพี่ภูไอ้เหี้ยเสกมาฆ่าคนกูตีในสัตว์
พี่ภู มิ
ได้ไอ้เหี้ยตัวไหนว่ากูกวนตีนกูว่าเราไม่จำเป็นต้องลงมือแล้วครับผมบอกเลย
อย่าไปอย่าไปไม่รอดไม่รอด
เรามีคนลงมือ
กลัว
ไม่รอดเพื่อนไม่รอด
ไอ้เอ้ย
มึงจะไปไหนมาออมก่อน
แม่งดึงกูไปให้บอสตีตายไอ้เหี้ยไปแล้วไปก่อนละ
เฮ้ยเฮียจะดึงทำไมวะ
ลูกน้องกูลืม ไอ้เหี้ย
กลัว
มันถึงเวลาที่ลูกน้องกูมาพังงานละกูก็โง่ยิงตั้งนานถ้ากูรู้ว่าบอสตีแรงขนาดเนี้ย
กลัวกลัว
ไอ้เหี้ย โอ้ย เชี่ย เซิร์ฟนี้บอสก็ <laughs> มันหนีใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมบอสไม่ขึ้นไปน้อง เออขึ้นมาขึ้นมาตามพี่มา ตามพี่มาน้อง เฮ้ยตามพี่มานี่ ตามพี่มาตามพี่มา เออตามขึ้นบันไดมาตามขึ้นบันไดมาเออตามพี่มานี่ตามพี่มา เออว่านอนสอนง่ายที กระสุนไปไหนวะ ไอ้พวกเคียนนั่งเก็บของชิวเลยอ่ะ ไอ้มึงนะ เดี๋ยวผมเรียกลูกน้องผมขึ้นไปสังหารในพวกข้างบนก่อน เฮ้ยทำไม กระสุนกูไปไหนอะ มานี่มานี่มานี่น้อง มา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  เร็ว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 ไปฆ่าข้างบนเร็ว ตามมาตามมา ตราบใดที่มึงยังอยู่ในมือกู กูจะพาไปเฉยเองไงบอสโง่อะ
ไอ้เหี้ยพี่ภูแม่งดึงไปหาบอสไอ้เหี้ยในหิน
โอ้โหมันด่ากู เฮ้ยทำไมผมไอ้นี่ไม่ได้วะ ซื้อของแป๊บ เฮ้ยซื้อของไม่ได้เลยอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมมันไม่ให้ผมซื้ออ่ะ โอเค ถ้ามึงจะทำมันขนาดนี้นะมันทำมันเกิน ไอ้พวกข้างบนดิสหมดแล้วมั้งไอ้บางออฟก็อตเนี่ยเดี๋ยวไอ้บางออฟก็อตมานี่ดิ อ่ะเผื่อมีคนอยากฟาร์มบอส อ่ะ
จะดึงทำไมอ่ะหลวงพี่เฮ้ย
ไอ้อยากฟาร์มบอสป่ะเดี๋ยวพี่เอาโอ้ย มึงยังมีเวลาฆ่าเขาอีกเหรอ อ่ะเผื่ออยากฟาร์มบอสน้อง
กลัวกลัวไม่เอาไม่เอา
อ่ะอยากฟาร์มเปล่าเห็นเด็กอะชอบฟาร์มแล้วผมอุ่นใจ หูยแต่บอสมันโหดจริงอะเซิร์ฟเวอร์เนี้ย เดี๋ยวผมไปแกล้งถามเด็กก่อน นี่ เอ้ยไอ้นี่มันมาทำคลิปจะฟาร์มบอสผมจำได้ไอ้หนู ฟาร์มบอสเปล่า มึงฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้แต่กูให้มึงฟาร์มอะคุณโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่หนีไม่หยุดเลยไอ้มาร์ค มานี่ดีกว่าอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยจะดึงทำไมอ่ะพี่
ช่วย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไปแกล้งคนนี้เหี้ยพี่ภูไปแกล้งเด็กไอ้เหี้ยกูถวย
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ย
มันดูเสียง
ของอะไรวะ
กูโดนแกล้งกู
บอสดิไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ของใหญ่
โดนนัว
ดูเสียงบอสดิไอ้สัตว์
ชัวร์ จิบ โอ้โห
เออ
บอสมันหิวอะ มันหิวก็หายอะ แต่ข้อเสียเอ้ยทำไมมันเสกบอสมันตึกไม่ได้วะไอ้เหี้ยข้อเสียเลยไม่งั้นผมจะมีแบบขุมทรัพย์แบบ ที่ปกป้องของผมอะไอ้เหี้ยเอ้ยตัวละครยากดีนะไม่เอาไป อุ้ยของมันตึกยังเหลือลืมเลยแต่เทสพันหัวผมหายอะ มันไปไหนแล้ววะบอส โอ้โห ใครอะฟาร์มไหววะฮะ บอสแม่งตี3ทีตายเซตพันยังไม่รอด ว่าแต่ทำไมกูไม่เปิดก่อนวะ นั่นแหละ
อย่ายิงกู
น่าจะโง่ง่ายๆเลย
ไอ้ดูก
ใคร มึงฟาร์มเหรอมึงฟาร์มนะ นี่ถือว่าผมได้เซตพันคือมาครบเซตอยู่
เฮ้ยใครยิงวะ
เซตฟาร์มเอ้า แต่ผมงงเว้ยทำไมผมซื้อกระสุน DX เอ้ย
โอ้โหดูก
VSS ไม่ได้วะ งงมาก เนี่ยดูดิตีซีก็มี ทำไมทำกันอย่างนี้ หัวกระทะตีแม่งเลย
นี่เข้าหัว
มีใครอยากฟาร์มไหม อุ้ย
นี่เข้าหัว
ไอ้มาร์คตายเหรอมาร์ค
เนี่ยเข้าตัว
เฮ้ยมาร์คเอาดี ไอ้น้องบอลฆ่าเลยเหรอโอเกอร์สู้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงทำไรอ่ะ
<laughs> อ่ะมานี่ใกล้ๆบอส
ไอ้เหี้ย
ไป
ใกล้ชิด
มันดึงแล้วไอ้เหี้ยมันดึงกูไปได้ไม่อยู่แล้ว
แล้วไปแล้ว เฮ้ยดูดิดูดิ
มันดึงแล้ว
ไอ้นี่บอกทำคลิปฟาร์มใช่ไหม
โอ้ยเหี้ย
ฮะมึงทำคลิปฟาร์มเอ้ยไม่ใช่นี่ด้วยอีกตัวนึง
แม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ได้แดกหรอกบอสอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย
ยบอสต้มทะลุกำแพงไอ้เหี้ย อย่างโหด
ไอ้ตัวแซ่บมันคือใครวะไอ้เหี้ย
อุ้ยลืมอ่ะ
ทำมันฆ่าซอมบี้อ่ะ
ไอโอ๊กไปไหนโอ๊ก
โหมาเต็มเลย
เอไปไหนเอมาใกล้ชิดบอสดีกว่าพี่ว่า เอไปไหนอ่ะ อุ้ยแล้วบอสมันหิวด้วยดิดูดิอู้มึงจะไปไหนโอ๊กเพื่อนรัก ข้ามาเพื่อฆ่าเจ้า โอ้ยถ้าบอสกูรู้ว่าบอสตีแรงขนาดเอ้า ไอ้มาร์คแล้วมึงไปยิงไอ้โอ๊กทำไมอ่ะไอ้โอ๊กทำอะไรผิดน้อง นี่ไงพระเจ้า
อู้โกโก้กว่า
มันเปลี่ยนเลยโอ้โหบอสวิ่งเร็วนะครับผมบอกเลย
แม่จ๋า
ถ้า stamina หมด มึงซวยกูบอกเลย นี่วิ่งไปซะ แต่ถ้ามันพลาดตรงที่ว่ามันไปวิ่งชิดกำแพงนะผมบอกเลยบอสตบตายตายฟรีเหมือนชีวิตไปทิ้ง
แจกของหน่อยครับพี่
นี่ไง
แจกของหน่อย
ได้เดี๋ยวแจกนี่ไงของแจก
เฮ้ยจะดึงทำไมพี่แจกแจกแจกพี่แจกของเลยพี่
เนี่ยของแจกน้อง อ่ะของแจก
เฮ้ยกูจะตายกูซิดเลย
กูแจกบอสนี่ไง แจกบอสนี่ไง ไม่เอาเหรอ ฟาร์มบอสฟาร์มบอส
ไม่พี่ไม่ พี่ตายแจกของผมดิ
<laughs> ฟาร์มบอส
กลัวกลัวกลัว
เฮ้ย นี่ไอ้มาอยู่อย่างงี้อุ้ย เฮ้ยไอ้นี่ทำคลิปฟาร์มกูจำได้มานี่ดิ ทำคลิปฟาร์มใช่ไหมอยากทำคลิปฟาร์มนี่ไงบอสอ่ะมาให้มึงฟาร์มถึงที่ละ กูไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแกล้งคนเซิร์ฟอื่นต่อ ไอ้เฮียเซตพันกูแตกตายแบบโง่ๆตายแบบงงๆ อยู่ดีก็ตายอยู่ดีขาก็อ่อน มา เราจะไปอาละวาดต่อแล้ว หรือว่าผมจะไปอาละวาดเซิร์ฟฟาร์มเดี๋ยวว่าแบบอยู่ดีเสกบอสแบบลืมเลยอ่ะ มีบอสอีกไหม อันนี้แมปมีด แต่มีดมีค้อนทออยู่นี่หว่า แป๊บนึงนะผมเห็นหนึ่งหนึ่งอยู่ที่มันแบบ5 คน 10 คนอะไรเงี้ยอ้าวหายไปไหนเมื่อแล้วมันไปนอนแล้วเหรอ นี่ไง headshot ฟาร์มบอส no drop no drop ไม่มันครับ มันต้องมีการเสียของ เดี๋ยวเจอกู คลิปนี้โดนด่าเยอะแน่เลยว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไร เด็กชอบกูเด็กช่องกูชอบอยู่แล้วกูโดนด่า
เลยไปดีขึ้นดิ
นี่ ถ้าเขาดีหลายเอา
ใครมีปืนในท่าแรกบ้างอ่ะ
มึงเล่นดีๆนะอย่าตายก่อนนะ
มันจะแตกแล้ว
มึงก็ลงขึ้นมาดิเฮ้ย
กูไม่มีกระเป๋านี่หว่าว่าแล้วทำไมซื้อไม่ได้เหี้ยของหายหมด
กูหมายถึงมัน
ต่อฟัก
กูซิดกูบอกแค่นี้
ยังดีที่เซ็ตพัน
ไก่เหี้ย
ขึ้นมา
ยังอยู่
มึงอ่ะ
นายมีปืนในท่าแรกอะ
อุ้ยจะแตกนะ
หัวทุกเม็ด
นี่ไงเดี๋ยวมึงรู้แน่ว่าหัวทุกเม็ดเป็นเอ้าหลุดเฉย เดี๋ยวมึงรู้แน่ว่าหัวทุกเม็ดเป็นยังไงแบบกูนี่ไงหัวทุกเม็ดอะแล้วก็ไม่มีใครฆ่ากูได้ด้วย กูสงสัยไอ้บินว่ะ ต้องมานั่งชดของไอ้เหี้ยเอ้ยท้อใจแทนว่ะ ชดลืมอ่ะผมบอกเลยวันเนี้ย สร้างวีรกรรมไม่ลืมอ่ะเอ้ย แต่ผมเพิ่งฆ่าพันไปตายกี่ตัววะ เอ้ยแต่มาเก็บพันคืนได้อยู่
เหี้ยแม่งไอ้นี่แม่งโคตรใจกล้าสัตว์เอา S3 มาวัดกับ S4 กู
นี่ไง S3 มาไว้กับ S4 ใช่ไหมมึงอยากเจออะไรไหมมึงอยากเจอแบบ S ใหญ่ S โตไหมเนี่ย เดี๋ยวกูจัดให้
ตายหนึ่ง
มีหัวไอ้สามอ่ะ
เก็บ
นี่ไหนว่า S3 S4 อยู่ข้างบนโอ้โห
มี
ขอหัวหนึ่งดิ
ขึ้นมาเดี๋ยว
กูขอโชว์หน่อยละกัน กระสุนปริศนา
อ้าวเหี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
มาจากอีกตึกเอ้ยนี่ไง
แม่งเอา
อยู่ข้างล่างอ่ะนาย
ตายหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยมึงบวกเรานะเดี๋ยวกูไปให้ของเขาก่อน
นี่เดี๋ยวผมไปยิงมาจากอีกตึกดีกว่าเพื่อเพิ่มความเนียน
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เพราะว่าถ้าเราไปยิงตึกนั้นมันจะคิดว่าตัวละครเราล่องหน
ตีด้วยดิเดี๋ยวเล่นด้วย
นี่ไงชุดเดียว
เดี๋ยวว่ามึงเตี้ยดิ
ชุดเดียวไง
ไอ้เหี้ย 4S กูตายมึงไม่เก็บของกูอ่ะ
เสียแป๊บนึงนะ
อ้าว กูไม่รู
ไอ้นี่
้
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยโปรเทคมาหิวของจัด
ด้านบนกูยิงได้ตัวนึงแล้ว 4S อ่ะกูเก็บปืนได้แล้ว
ไอ้หนูเอ็งหิวของอะไรขนาดนั้นน่ะ
S4
เออเหี้ยพันมาจากไหนไม่รู้
ใครวิ่งขึ้นมาอีก
เอ้าบักปอบอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยกูจะพัน
นี่ไง พันมาจากไหนไม่รู้อ่ะอุ้ยกระสุนไม่เข้าหัว
นี่แหละ ยิงมาจากไหนมันโป
เย็ดแม่เม็ดเดียวกูซิดไปเลยอ่ะ
<laughs> มันโป
เทวดาตัวน้อยใครวะ
มันโปจริงเปล่ามึงคิดไปเองป่ะน้อง
มึงอะแหละ
ไม่ใช่เนี่ยกูอยู่อย่างนี้มันยิงกูได้ไงเอา
ไม่มี
เนี่ย
เฮ้ยโอ้เปล่าวะ
มันแม่น
กูยิงอย่างนี้อ่ะ
ใช่เปล่า
เออมึงฮะมึงยิงหรือมึงนั่ง
กูอยู่อย่างนี้เลย
มันแม่นครับ
เนี่ยเออมันมาอย่างนี้เลย
นี่กูอยู่อย่างนี้มันอยู่ไหนไม่รู้
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
มันอยู่นี่
เอาเหรอ
ไอ้สัตว์เออ
ตัดกูก็ไปดิหรอ
นี่ มันอยู่นี่มันเบื่อ เฮ้ยเอามันโดดเข้าเซฟมันกลัวอะไรอ่ะ
ลงดิเฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวกูหาซื้อพันเล่นก่อน
เดี๋ยวโอ้ยมันจะซื้อพันได้
เฮ้ยใคร
มึงตีเล็กศูนย์ไปดิ
เซตฟรีเซตฟรี
เทวดาตัวน้อยใคร
อุ้ยเหี้ยมืด
มีพันบ้า
แป๊บนึงนะมึงรู้จัก
ขอซื้อหน่อยดิ
เซตพันที่ยิงได้จากทุกระยะป่ะ
พันน่ะพันน่ะพันน่ะ
มีแต่พันลำมาเปล่า
มันอุ้ย
เอาดิเอาดิ
พันนี่เฮียพัน
มันไม่สนหรอกว่ามึงจะอยู่ตรงไหนมันฆ่ามึงได้หมดไอ้พันตัวเนี้ยมันฆ่ามึงได้หมด
นั่นไง นั่นไง เอโอเอา
ของจริง แต่บ้านผมเรียกแบบออฟกอดอฟเยีย ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
เพื่อนแตก
โอเค
งงเลย
นี่ไง
ไอ้ภูมิ
ไอ้เหี้ยภูมิไม่ไอ้เหี้ยไอ้ภูมิเด็กโง่
นี่ไงตาย
ไอ้ภ
เออเหี้ยนั่นก็เขาลูองคนไอ้เหี้ย
มิ
ไอ้ภูมิเหรอ
ควายชิบหาย
มึงเอ๋อ
ไม่มีครับไม่มี
กูว่าแล้ว
เขาล่องหนไอ้
ตัวละคร
ไอ้สัตว์ไอ้
เหี้ย
ล่องหน
ภูมิ
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้
กูว่า
โคตรโง่
เอาจริง
ภูมิ
เลยไอ้
นะภูมิเพื่อนมึงไม่ต้องลงหน
ภูมิ
โอ้เกินไปภูมิ
มึงก็แบบไร้ตัวตนสำหรับเขา
กูว่า
นี่ไง
อยู่แล้วว่าภูมิ
อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โ
เพื่อน
ได้ไงมันยิงกูได้เนี่ย
ห
มึง
พ่อมึง
ไอ้สัตว์
จะล่องหนไปเพื่อแล้วว่าภูมิเพื่อน
ตายเหี้ย
เออเ
มันบอกผมว่ามึงไม่ต้องล่องหนมึงก็ไร้ตัวตนสำหรับเขาไอ้เหี้ย
อะไรแม่ง
ทำทรง
หัวพันแรกตัวพันครับหัวพันแรกตัวพัน
มันด่ากูยับ
ไปแม่
ไอ้ตัวไหนมันด่ากูวะฮะ
เอ้ยไม่ใช่ดี
คือมึงไม่ต้องล่องหนมึงก็ ไร้สายตาเขาอยู่แล้ว
หัวพันแรก
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันโดนเด็กกูแรงเกิน
ไอ้เทวดาตัวน้อยไอ้เออ
โอ้โหมันด่ากูเทวดาตัวน้อยไม่มีครับ
โอ้ย
ไม่มีครับตัวละครล่องหนในคลิปเองเปล่า
เอ้ยมันไม่ได้ล่องหนมันก็
เออมันไม่ใช่
มันว้าวมายังมันล่องหน
มึงคิดเอง มันล่องหนที่ไหนมันไม่ได้ล่องหนซะหน่อย ไม่เปิดล่องหนไม่ได้นะช็อตเนี้ยกูว่ากูจะไม่เปิดแล้วนะ
เทวดาเทวดา
เดี๋ยวมัน เนี่ย เฮ้ยเปิดก่อนยิงไม่เข้า
เทวดา
ตาหน้า
เทวดาครับเทวดา
เปิดก่อนยิงไม่เข้าแป๊บนึง
เทวดาผมขอแลกปืนหน่อยได้ปะ
ไอ้แค่เทวดาใครวะไม่เห็นมันน่ะ
มันปิด เออปิดก่อนละโอเค
เออเหี้ยล่องหนสัตว์
ล่องหนไร
หาแลกปืนพัน
อยู่นี่ใครล่องหนเนี่ยเอออยู่นี่เว้ย
เลข5S หาแลกปืนพัน
นี่ไงชุดเดียวไงไม่ต้องถอน
ไอ้สัตว์อ่ะกูยืนให้ยิงเลยอ่ะเทวดาตัวนั้น
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
มึงมายิง
บาร์บีคิว
อ่ะกูยืนให้มึงยิงเลย
บาร์บีคิวอยู่ไหนวะ
อ่ะไอ้สัตว์มึงทำหนึ่งขนาดนี้อ่ะมึงยิงกูเลยอ่ะ
ไอ้มึงนะขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมึงเตะแม่มันได้ไงเฮ้ย
กูดึงผิดคนขอโทษกูดูผิด
เอ้า
อ่ะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วหลังเต็นท์หลังเต็นท์
หลังเต็นท์เหรอใครมันรู้มากวะ
เฮ้ยมันจะดึง
มึงเที่ยวดิมันเลยภูมิมันได้เลยไอ้สองคนเนี้ย
แม่ก่อนเลย
โอ้ย
ไหนวะ นี่ไง
พอ
ทำไมอยู่พี่ก็อยาก
บาร์บีคิว
นั่นไงไอ้ภูมิเพื่อนขอโทษ
ขอโทษใครเหรอไม่มีหรอกครับวันนี้กูไม่ได้มาปานีกูมาเพื่ออาละวาด
แม่มาดีมาดี
กูไม่คิดไปตัด
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
ใครมีคลิปวะ
วาร์ปวาร์ป
ไอ้นี่วิ่งไปไหนกูอยู่นี่หนู
อุ้ยเย็ดแม่
อุ้ยมึงจะสี่แม่มึงเลยเหรอ นี่ไงมึงจะสี่เลยเหรอเกินไปเปล่า นี่ผมขอค่ายพยักดำก่อนไปแล้วกันมันเสียงแหลมดี ผมชอบแกล้งเด็กเสียงแหลม
เฮ้ยพี่ผมไม่มีเซ็ตพี่ผมไม่มีเซ็ต
เก็บเซตไวซะด้วยเคยกูโดนกูดึงหนึ่งทีมึงเก็บเซตอย่างไว
นี่มีเดฟแล้วมึงเก่งเนี่ย
แฮ่เก่ง
เก่ง
โอ้โห
ตุ๊ติ่มนี่เหี้ย
โอ้โห
มันไม่มีเสียงอะไรวะ
ไอ้ตัวไหนมันด่ากู
ปิดไมค์ไว้ที่หว่าไอ้สัตว์
นี่ไง
จะแน่น่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลคนนี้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 
กูหิวด้วยดิกูหิวสงคราม
หัวหมุนเลยนะเพื่อน love ไอ้เหี้ย
โอ้โหเพื่อน love ใครเพื่อนมึงเพื่อน love หรอนี่ไงกระสุน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
กูอะลูกเทวดานี่ไงตายสองก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเสียดายตรงที่ว่าปืนผมเนี่ยมันไม่แรงนะผมก็เลยอาละวาดฆ่าได้ไม่เยอะแต่ว่าวันไหนผมมากับแอดมินเมื่อไหร่แล้วผมดีดนิ้วเปี้ยงมันตายหมดเซฟแน่นอนวันนี้ก็แค่ simple simple ไปก่อนนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อใครอยากให้ผมแกล้งเด็กยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย